สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวราภรณ์ชวนชมนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ วราภรณ์นะคะ ก็ได้นำเสนอการปลูกนะคะ แตงกวาในถุง ทีนี้เรามาดูพริกที่วราภรณ์ปลูกไว้ในถุงกันบ้างนะคะ จะบอกว่าปลูกพริกในถุงก็ง่ายนะคะ ไม่แพ้กับการที่ปลูกแตงกวาในถุงเลย แต่ที่ง่ายกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือเราซื้อดินมาเนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะคะ ก็คือเนี่ยวราภรณ์จริงๆก็จะซื้อดินมาใช้สำหรับปลูก มาใช้สำหรับปลูกดอกไม้นะคะ แต่ว่าพอดีมีต้นพริกนะคะ ไว้ก็ก็เลยนำมาปลูกต้นต้นพริกแทนนะคะ แต่พอดีกระถางก็หมดอีกก็เลยเออ แล้วก็นำต้นพริกปลูกไว้ในถุงเนี่ยค่ะ ถุงดินก้ามปูแบบนี้นะคะ นะคะ นี่ <laughs> นี่ เนี่ยค่ะ นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือปลูกปลูกถุงละต้นนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็คือเราก็ เราก็ถุงเนี่ยนะคะ เราก็ตัดใช่ไหมคะ แล้วก็เจาะรูด้านข้างเนี่ยค่ะ เจาะรูด้านข้างนะคะ แล้วก็นำต้นพริกลงไปปลูกเลย หรือใครจะปลูกนำเมล็ดลงมาปลูกนะคะ แต่ของวราภรณ์เนี่ยก็คือจะจะนำต้นจะนำต้นกล้านะคะ จะนำต้นกล้าของพริกอะค่ะไปปลูกไว้อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอพอเวลาที่เขาโตได้ขนาดเนี่ยค่ะ เราก็ย้ายเขามาปลูกในถุงนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกถุงละต้นนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็ง่ายมากเลยค่ะ วราภรณ์ก็จะคอยเติมดินทีละก็ก็ดินก็คือดินตัวเดิมนี่แหละค่ะ ดินใบก้ามปูนี่แหละค่ะก็คือพอเขาเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เติมดินเข้าไปนะคะ พอเขาเริ่มโตขึ้นเราก็เติมดินเข้าไปหนึ่งช้อน จะเป็นเดือนเดือนละครั้ง เอ่อเออสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเติมดินเข้าไปครั้งละช้อนเอ่อช้อนเอ่อช้อนตักดินนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยปุ๋ยคอกนะคะ นี่เติมปุ๋ยคอกเข้าไป ถ้าอันไหนที่เราหมั่นเติมปุ๋ยอะค่ะ ลูกเขาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ กรณีที่เติมดินอย่างเดียวนะคะ เนี่ย เติมดินอย่างเดียวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยเพราะว่าเขาเริ่มมีดอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดกมาก เขาก็จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ ใบเขาก็จะไม่ได้เขียวมากเท่ากับคนที่ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ คนที่ใส่ปุ๋ยคอกไปลูกก็จะดกมาก เอ้ย เขียวมาก ใบก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพริก อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริก เอ้ย ไม่ใช่พริกขี้หนูสวน ขอโทษค่ะ เนี่ยค่ะ เติมปุ๋ยคอกเข้าไปในตรงนี้เลยนะคะ ส่วนน้ำก็คือรด ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อืม แล้วก็มีพริกไว้กิน นะคะ เหมาะกับใครที่ เอ่อ เอ่อ อยู่ประ ประมาณว่าหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะอยู่ตามบ้านเราเหมือนกัน เราก็คือไม่มีเวลาออกไปทำสวนน่ะค่ะ บางทีเรามีอย่างเงี้ย สัก เอ่อ ซื้อดินมาสักสิบถุงอะค่ะ ถุง ถุงละยี่สิบบาทเนาะ มันเจ็ดถุงร้อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ เจ็ดถุงร้อยหนึ่งเงี้ย เราก็ได้พริกเจ็ด เจ็ดต้นละอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออายุของเขาเนี่ยก็จะอยู่กับเรา ถ้าหมั่นเติมปุ๋ยเติมดินนะคะ ก็จะอยู่กับเราประมาณสองปีนะคะ นี่ แล้วก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหา เอ่อ โรคนะคะ ที่เกิดจาก เอ่อ เพลี้ยหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ สีขาวๆอย่างเงี้ย มาทำลายผักของเรานะคะ ก็สามารถ เอ่อ ใช้ชอล์กที่เป็นชอล์กกำจัดมดนะคะ เอ่อ ฝน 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 แล้วก็มาโรยนะคะ นิดเดียวอย่างเงี้ยก็หายไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ วิธีการปลูกพริกของวราภรณ์อาจจะเป็นวิธีการที่ดูขี้เกียจนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็ได้ผลผลิตที่ถือว่าพอใช้ได้นะคะ ก็ไว้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็ทำให้เรา เอ่อ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยนะคะ สุดท้ายก็ขอบคุณนะคะที่ เอ่อ ติดตามชมวราภรณ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ